สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครู yajaitapaen นะคะ จะมาสอนในรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ ในหัวข้อเรื่องส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ค่ะ คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์เทคโนโลยีที่เราใช้ในการทำงานต่างๆนะคะ เช่น ใช้พิมพ์ข้อมูล ใช้จัดเก็บข้อมูล เป็นต้นนะคะ และส่วนประกอบหรือว่าอุปกรณ์ที่สำคัญของคอมพิวเตอร์นั้นนะคะ ก็ประกอบไปด้วย 4 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือมีส่วนที่ 1 นั้นก็ได้แก่จอภาพนะคะ ส่วนที่ 2 ได้แก่แป้นพิมพ์นะคะ ส่วนที่ 3 ได้แก่เมาส์นะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ เป็นส่วนที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือ CPU นะคะนักเรียนก็จำไว้ให้ดีเลยนะคะ มี 4 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือจอภาพ แป้นพิมพ์ เมาส์ แล้วก็ CPU นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า เอาละค่ะทีนี้นะคะ นักเรียนลองมาดูว่าแบบไหนที่เราเรียกว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ดูรูปนะคะ รูปกอนะคะ รูปขอ แล้วก็รูปคอนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยประกอบไปด้วย 4 ส่วนนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือรูปขอไข่นะคะซึ่งประกอบไปด้วยจอภาพ เมาส์ แป้นพิมพ์ แล้วก็ CPU นะคะ ตามที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะเอาละค่ะ ทีนี้เราก็มาดูหน้าที่นะคะของอุปกรณ์ที่สำคัญทั้ง 4 ชนิดเลยนะคะ อุปกรณ์แรกนะคะ จอภาพทำหน้าที่แสดงผลข้อมูลหรือภาพนะคะ ให้ผู้ใช้มองเห็นนะคะ แป้นพิมพ์ทำหน้าที่พิมพ์ข้อความตัวอักษรภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขด้วยนะคะ เมาส์นะคะ ทำหน้าที่ในการชี้ตำแหน่งบนหน้าจอและคลิกเข้าโปรแกรมด้วยนะคะ และ CPU นะคะ ทำหน้าที่เป็นสมองของคอมพิวเตอร์และประมวลผลข้อมูลด้วยนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ เรื่องส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็มาทำแบบทดสอบกันนะคะ ข้อแรก คอมพิวเตอร์ต้องประกอบด้วยอุปกรณ์ที่สำคัญกี่ชนิด คำตอบก็คือ 4 ชนิดนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ข้อที่2นะคะ อุปกรณ์ที่สำคัญของคอมพิวเตอร์นะ ได้แก่อะไรบ้างนะคะ คำตอบก็คือ 1 จอภาพ 2 แป้นพิมพ์ 3 เมาส์ และ 4 CPU นะคะ อุปกรณ์ข้อที่3นะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้แสดงข้อมูลให้เรามองเห็นเนี่ยคืออะไรนะคะ คำตอบก็คือจอภาพนะคะ เพราะว่าจอภาพเนี่ยใช้แสดงผลออกมาทางจอภาพนะคะ และข้อ 4 อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้นะคะ พิมพ์ข้อความได้ทั้งตัวอักษรและตัวเลขคืออะไร นะคะ คำตอบก็คือแป้นพิมพ์เองนะคะ ข้อ 5 อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ชี้ตำแหน่งบนจอภาพ แล้วก็คลิกเข้าโปรแกรมนั้นคืออุปกรณ์อะไรนะคะ คำตอบก็คือเมาส์ค่ะ เมาส์นะคะ มีหน้าที่ในการชี้ตำแหน่งบนจอ แล้วก็คลิกเข้าไปยังคำสั่งต่างๆนะคะ ข้อ 6 นะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่ในการเป็นสมองของคอมพิวเตอร์นั้น แล้วก็ประมวลผลข้อมูลนั้นคืออะไรนะคะ คำตอบก็คือ CPU ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงพอเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ